สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ การ ตั้งค่าวันและเวลา ให้เป็นปัจจุบันของ SITRANS MAG 8000 ครับ ตัวนี้จะเป็น MAG 8000 รุ่น Compact นะครับ ที่มี Transmitter ติดอยู่บนตัวเซ็นเซอร์เลยนะครับ ครับแล้วตัวนี้จะมี option ที่เป็น external power supply นะครับเป็นสายสีส้มนี้นะครับ เป็นไฟ 230 โวลต์นะครับ โอเคตัวนี้จะเป็นสาย กาวนะครับ ที่ต่อกับ flange ของ piping นะครับ ครับอันนี้โอเค อันนี้ก็จะเป็น display นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะลองถอดดูนะครับ อันนี้ใช้ไขควงปากแบนค่อยๆค่อยๆงัดนะครับ อันนี้ผมงัดไปเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะเปิดดูข้างในนะครับ โอเคอันนี้เป็นส่วน cover นะครับ โอเคนี้นะครับ ครับ อันนี้จะสามารถ ใส่แบตเตอรี่ลิเธียมได้อันนี้ได้แค่1ก้อนนะครับ เพราะว่ามี external power supply อยู่ครับ แล้วก็ โดยส่วนมาก ที่พบจะเป็น ไม่มี external power supply นะครับ เราก็จะ มีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยครับ อันนี้เป็น PCB board นะครับ อันนี้เป็น pin สีทองนะครับ ไว้กด ดูพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ อันนี้คือต้องเวลาใส่กลับต้องระวังตรงนี้หักด้วยนะครับ pin ครับ แล้วก็ อันนี้กรณีเสีย สามารถเอา spare part มาเปลี่ยนได้นะครับ ตัว PCB board เนี่ยนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดข้อมูลที่เรา backup ไว้ ใส่กลับเข้าไปก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ครับ อันนี้ผมจะดู ครับ อันนี้จะเป็น Modbus card นะครับ นี่เป็น option เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น Modbus card ครับ ก่อนเราจะถอดก็ให้เรา off ไฟก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ครับ ต่อไปเราจะใส่ cover กลับเข้าไปนะครับ นี่ต้องใส่ระวังนะครับ เพื่อป้องกัน pin หักนะครับ ตัวนี้เป็น spare part PCB board นะครับ เวลาเราโหลด Data เข้าไปนะครับ เราต้อง jumper pin คู่แรกนะครับ บนล่าง ฝั่ง ขวาสุดนะครับ ต้องหา jumper มาจำไว้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเข้าไปครับ ครับ อันนี้เป็น สาย interface นะครับ ตัว IRDA ครับ ครับ อันนี้เรา จะเสียบไปตรงยางตรงนี้นะครับ นี่จะมียางไว้รัดนะครับ ให้ง่ายนะครับ เราก็ตั้งให้ตรงกับ อินฟราเรดของตัว IRDA แล้วก็ อินฟราเรดของ MAG 8000 นะครับ มันจะมีกระพริบเป็นระยะนะครับ แต่ช่วง โหลด Data มันจะกระพริบต่อเนื่องนะครับ หลังจากเสียบสาย interface แล้วนะครับ มันจะต้องขึ้นมา ไอคอนนี้ต้องขึ้นมานะครับ ถ้าไอคอนนี้ขึ้นมาแสดงว่า สามารถเชื่อมต่อได้แล้วครับ ครับ ต่อไปจะมาที่โปรแกรม Flowtool นะครับ โอเคครับ Open โปรแกรม Flowtool นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ ติดต่อกับ MAG 8000 นะครับ อันนี้เป็นฟรีซอฟต์แวร์นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บครับ โอเค เราไปที่โปรเจกต์ครับ แล้วก็ไปที่ New แล้วก็ไปที่ Flow Meter ครับ เพื่อจะได้ Pop up ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราจะตั้งชื่อนะครับ ที่ผมตั้งชื่อเป็น B 3ตัวนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็น Combination Modbus แล้วก็ IRDA นะครับ แล้วก็ โอเค กรณีที่จะเรียก Data มาดูก็ คือสามารถกด เลือกที่ Automatic ได้เลยนะครับ แต่ว่าทีนี้ผมจะ Backup ข้อมูลไว้ผมก็จะไปเลือกที่ Manual นะครับ แล้วก็เลือกที่ MAG 8000 Service นะครับ แล้วก็ไปเลือก Product Version ที่ สูงสูงนะครับ ที่สูงสุดเลยนะครับ ที่ 3.5 นะครับ ครับเรากดโอเคครับ ครับก็จะ ขึ้น Mag 8000 ที่เราตั้งชื่อขึ้นมานะครับแล้วก็ โอเคก็มากดดูที่เครื่องหมายบวกนี้นะครับ ครับมันก็จะขึ้นมาเป็นนี้นะครับ Mag 8000 Service แล้วเราก็มาดูที่ All Parameter นะครับ อันนี้ก็จะ ยังไม่มีข้อมูล ในช่องขาวๆนะครับก็คือช่องสีเทานี่เราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ สีขาวเราสามารถแก้ไขได้ครับ โอเคครับต่อไปเราจะ โหลดข้อมูลมาจากตัว Mag 8000 นะครับ เดี๋ยวคลิกขวาครับแล้วก็ read from device นะครับ นี่ครับก็จะ pop up reading from device จาก0ถึง100นะครับ นี่จะเห็นได้ว่า interface IRDA กระพริบตลอดเวลาเลยนะครับ โอเคครับจากนั้น ก็กด ดันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็พารามิเตอร์ก็ จากอุปกรณ์ Mag 8000 ก็เข้ามาแล้วครับ อันนี้จะเป็น 10 นี่ก็เป็น QMAX นะครับทีนี้จะไปที่วันที่นะครับที่ ID 100 นะครับ100 นะครับ จะเปลี่ยนให้เป็นปัจจุบันนะครับ โอเคเรากด current time and date นะครับ เรากดโอเคครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นสีแดงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ ถูก transfer ไปที่ ตัว Mag 8000 นะครับเราต้องกด transfer ไปนะครับ โดยกด right select parameter นะครับ โอเคครับมัน pop up ให้ขึ้นใส่ password นะครับใส่ password 1000 นะครับ 1000 0 แล้วกดโอเคนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ กำลัง transfer ไปที่ อุปกรณ์นะครับ โอเคครับตอนนี้ โอเค password ใส่ถูกนะครับ แต่ว่าขึ้น error นะครับ กรณีนี้ให้ ทำฮาร์ดแวร์ แก้ฮาร์ดแวร์ล็อกนะครับหมายถึงให้ jumper ที่ pin ที่บอกไปก่อนหน้านะครับ บนล่างขวาสุดนะครับ เราถึงจะ transfer ผ่านนะครับ กรณีนี้นะครับ ผมจะกด done นะครับ อันนี้คือไม่สามารถ transfer ได้นะครับคือยังเป็นสีแดงนะครับ ไว้ครับทีนี้ผมไป jump hardware key ไปแล้วนะครับ ผมจะลองมา transfer วันเวลาใหม่นะครับ มาที่ current time and date นะครับ โอเคครับเราก็กด transfer นะครับ right โอเคครับอันนี้สำเร็จนะครับ writing done นะครับ กด done นะครับ ที่สำเร็จเพราะว่า ไป jumper นะครับ แต่ ปกติไม่ต้องจำนะครับ สามารถเป็นได้เลย โอเคเดี๋ยวตัวอักษรนี้จะเป็นสีดำนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือ transfer เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราจะ มากด save นะครับ save อันนี้คือเราจะ backup ไว้นะครับ เราจะตั้งชื่อว่าไฟล์ว่า ตั้งชื่อว่า จะเป็น serial number ก็ได้นะครับ แต่ว่าผม ขี้เกียจพิมพ์นะครับ มันยาว มันจะตั้งชื่อว่า AAA นะครับ แล้วก็ โฟลเดอร์ผม backup file MAG 8000 นะครับ เราเก็บไว้ กด save นะครับ โอเคก็จะไปอยู่ในนั้นนะครับ โอเค กรณีที่เรา จะเปลี่ยน PCB ตัวใหม่นะครับ หมายถึง PCB ตัวในนี้นะครับ ถ้าเราถอดปุ๊บเราเอาตัว ถ้าตัวนี้เสียแล้วเราเอาตัวใหม่มาใส่ โอเค เราก็เปิด ไฟล์ที่เรา backup ไว้นะครับ อันนี้เราจะปิดไปก่อนนะครับ โอเค จะเปิด ไม่ปิดนะ จะเปิดเลยนะครับ เปิดดูใหม่แล้วนะครับ ก็มาที่ AA นะครับ กด Open นะครับ โอเคครับ โอเค นี่คือไฟล์ AAA นะครับ ที่เรา backup ไว้แล้วก็เป็น B นะ ตั้งชื่อเป็น BBB นะครับ ที่เป็น device ตัว ที่โหลดมาเป็นเวอร์ชัน3.12 นะครับ ครับ แล้วเราก็ สมมุติว่าเราเปลี่ยน PCB board แล้วเราก็ มาต่อสาย IRDA เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด โอเค มันจะเป็นสีแดงนะครับ คือข้อมูลพวกนี้จะถูก transfer เข้าไปใน PCB board ตัวใหม่นะครับ โดยการกด Write to device นะครับ โดยอันนี้เราต้อง ใส่ jumper ที่ hardware key นะครับ ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ 1000 นะครับ แล้วกดโอเคครับ อันนี้กำลัง transfer นะครับ อันนี้ transfer เรียบร้อยนะครับ จะมี message error นะครับ แล้วกด done ครับ ครับ อันนี้จะลอง transfer อีกทีนะครับ อันนี้เปิดไฟล์มาแล้วนะครับ ที่ backup ไว้นะครับ backup เป็น DN25 นะครับ เราจะ write ไปที่ device นะครับ นี่ครับ อันนี้เริ่ม write นะครับ write to device นะครับ ครับ ส่วนตัว interface ก็กระพริบต่อเนื่องนะครับ โอเคครับ ตัวนี้น่าจะสมบูรณ์ครับ เพราะว่าไม่มี message error นะครับ กด done ครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ transfer ข้อมูลใส่ PCB ตัวใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ